Xiaomi MIX 5 อาจจะมี 2 รุ่นคาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่ Snapdragon 8 Gen 1 และการที่ใช้เทคโนโลยีซ่อนกล้องใต้หน้าจอ กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล และการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ Qualcomm ยืนยันชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 898 จะใช้ชื่อว่า Snapdragon 8 Gen 1 พร้อมกับเปลี่ยนวิธีการตั้งชื่อใหม่ตั้งแต่ครั้งนี้เป็นต้นไป เปิดตัว vivo Y74s ครบเครื่องด้วยกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลในกล้องหลัง ชิปเซ็ต Dimensity 810 ให้ RAM 8 GB และ 256 GB การชาร์จที่เร็ว 44 วัตต์ในราคา 11,900 บาทเท่านั้น สเปคของ vivo V23e 5G โทรศัพท์มือถือสำหรับสายเซลฟี่ ความละเอียด 44 ล้านพิกเซลในกล้องหน้าและออโต้โฟกัสเคาะราคาในประเทศไทย 12,999 บาทครับ สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ
Closer to the way I see you.
ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของ Mi Mix R แล้วก็มือถือฝั่ง vivo ที่วางขายในประเทศไทยด้วยนะ แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเราด้วยเพื่อจะพลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ และขอฝากข่าวเช้านะครับในข่าวสารดีๆทาง IT ในช่อง POPOB Channel IT สามารถกดติดตามได้มีอัปเดตทุกวันนะครับในเวลา 8:30 น.เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับนอกเหนือจากตัว Xiaomi 12 Series แล้วนะครับมีอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจและมีกระแสออกมาอย่างต่อเนื่องเลยก็คือMi Mix 5 นั่นเองว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสุดพรีเมียมแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัว Mi Mix 5 ให้เราได้เห็นกันถึง 2 รุ่นเลยครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการค้นพบเลขรหัสโมเดล 22021214 และ 2202121AC นะครับหรือสมาร์ทโฟนในรหัส codename Thor และโลกิซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยก็เชื่อกันว่าเอ๊ะเป็น Mi Mix หรือเปล่า Mi Mix 5 หรือเปล่าส่วนโลกิเนี่ย Mi Mix 5 Pro แน่เลยเพราะชื่อสอดคล้องกันโดยตามรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลตัวใหม่อย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ครับและจะมีจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพกล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 48 ล้าน Telephoto 48 ล้านพิกเซลกล้องนับว่าจัดเต็มนะ 48 ล้าน 48 ล้าน 50 ล้านมาเต็มทุกตัวเลยเนาะส่วนกล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องที่ซ่อนใต้หน้าจอครับความละเอียด 48 ล้านพิกเซลในส่วนของ MIX 5 Pro จะมาพร้อมกับความพิเศษในเรื่องของการซูมไกลนะมีเลนส์ periscope นะครับและการชาร์จที่เร็วขึ้นกว่ารุ่นธรรมดาก็คือชาร์จเร็วถึง 100 วัตต์ โดยในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวให้เห็นกันในช่วงครึ่งปีแรกของปีหน้าก็ต้องมารอดูกันนะครับคิดว่าระหว่างนี้เนี่ยคงมีข่าวคราวรูปร่างหน้าตาใหม่ๆเปิดตัวมาแน่นอนไว้มาทยอยอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เมื่อในวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา Qualcomm ได้มีการแถลงการถึงการปรับเปลี่ยนสำหรับผลิตภัณฑ์ชิปเซ็ตสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งจะถูกนำมาใช้ในตัวชิปเซ็ตรุ่นใหม่นะครับ ตั้งชื่อ ตั้งแต่รุ่นนี้เป็นต้นไปเลย พร้อมกับมีการยืนยันนะครับ ชื่อเป็นทางการก็คือ Snapdragon ตัว 898 เนี่ยที่จะถูกใช้ชื่อใหม่ด้วย Snapdragon ยืนยันว่าจะมีการตั้งชื่อใหม่เป็นต้นไปนะครับ โดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชิปเซ็ตนะครับ โดยจะใช้เลข 1 หลักเท่านั้นนะครับ เพื่อทำให้ ตัว gen ต่างๆเนี่ยเข้าใจง่ายมากขึ้น อยากจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดละกันอย่าง Snapdragon 898 ตัวนี้ก็ใช้ชื่อว่า Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายได้มากขึ้น รุ่นต่อไปก็ Gen 2 อย่างไรก็ดี Qualcomm ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรูปแบบการตั้งชื่อกับชิปเซตระดับล่างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล 7 ซีรีส์ 6 ซีรีส์ 4 ซีรีส์หรือเปล่าเนาะขณะเดียวกัน Qualcomm เนี่ยยังคงต้องการที่จะแยกแบรนด์ Qualcomm กับ Snapdragon ออกจากกันนะครับ โดยส่งผลให้ตัว Snapdragon เนี่ยจะเป็น แบรนด์เดียวแล้วก็ตัว Qualcomm เนี่ยก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เนี่ยคำว่า 5G ที่ต่อท้ายละเกะละกะเนี่ยก็ถูกตัดออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะคิดว่า 5G ได้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปแล้ว อีกทั้ง Qualcomm เนี่ยยังตั้งใจที่จะผลิตชิปเซ็ต 5G เท่านั้นอีกด้วยนะครับ จึงไม่จำเป็นต้องใส่ 5G ต่อไปนะครับ สำหรับโลโก้ที่มีลูกไฟนะที่เราคุ้นตากันเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน ทางนี้เนี่ย Qualcomm ยืนยันว่า Snapdragon 8 Gen 1 นั้นจะมีการเปิดตัวเป็นทางการใน Snapdragon Tech Summit วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวคราวของ vivo นะครับ ล่าสุดทาง vivo ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y 74S 5G ให้เห็นกันนะครับ โดยมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของชิปเซ็ตนะ 5G MediaTek แล้วก็ให้กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลด้วยสำหรับตัว vivo Y 74S 5G จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD 6.58 นิ้วความละเอียด Full HD+ มีค่า refresh rate 60 Hz Touch Sampling Rate 180 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 810 ชิปเซ็ตที่ผลิตบนเทคโนโลยีระดับ 6 นาโนเมตร ทำงานกับ RAM มาตรฐาน LPDDR4X 8 GB แล้วก็หน่วยความจำมาตรฐาน UFS 2.2 256 GB ที่สามารถที่จะเพิ่มหน่วยความจำภายในตัวเครื่องได้ถึง1 เทราไบต์ ในด้านของการถ่ายภาพครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาโคร 2 ล้านพิกเซล เซลฟี่ 8 ล้านพิกเซล รวมถึงแบตเตอรี่ 4,100 มิลลิแอมป์กำลังการชาร์จเร็วที่ 44 วัตต์ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง สัญญาณเสียงแบบ LDAC ครับสำหรับ vivo Y 74S จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนก่อนใคร ด้วยราคาอยู่ที่ 2,300 หยวน หรือประมาณ 11,900 บาทครับ มีให้เลือก 2 สีได้แก่ Galaxy Blue Star Night Black นะครับ ส่วนจะวางขายในบ้านเราหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งและกันนะ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ vivo V 23 e 5G เป็นมือถือน้องใหม่สายเซลฟี่ โดยได้เริ่มเปิดตัวในประเทศไทยเป็นทางการแล้ว โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับจุดเด่นก็คือหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.44 นิ้วความละเอียด Full HD Plus มีการรองรับเครือข่าย 5G ให้กล้องหลังมา 3 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ 14 ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบ Auto Focus เพิ่มเติมนะครับ เปิดราคาในบ้านเรา 12,999 บาทครับ มาดูสเปคของรุ่นนี้กันนะครับ อันแรกคือหน้าจอ AMOLED ให้ความสดขนาด 6.44 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 60 Hz ตัวนี้เนี่ยจะใช้ notch นะครับหรือติ่งทรงหยดน้ำนะครับ คล้ายๆกับ V21 แอบไม่ค่อยสวยเนาะ แต่กล้องหน้าเขาบอกชัดมากก็ลองดูกันอีกทีนะ กล้องหลัง 3 ตัวครับ ตัวนี้เป็นแบบแนวตั้ง สเปคเขาใช้เป็น MediaTek Dimensity 810 ให้ RAM 8 GB Feature Extended RAM เพิ่ม RAM ต่างหากได้อีก2 GB RAM เนี่ยมีปกติอยู่4 GB นะครับ แล้วก็สามารถจะเพิ่มได้เป็น 12 GB เลยก็ว่าได้อ๋อมี 8 แล้วก็ให้ RAM เสมือนอีก 4 นะครับ เป็น 12 มีหน่วยความจำในตัวเครื่องรอม 128 GB แล้วก็ Micro SD card ที่รองรับให้ได้ แบตเตอรี่ 4,050 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 44 วัตต์ โดย vivo เคลมว่าชาร์จแบตเตอรี่ 0-69% เพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น จุดเด่นละกันตัวนี้ก็คือกล้องหน้าแหละ 44 ล้านพิกเซลนะครับ มี auto focus มี eye focus นู่นนี่นั่นโน่นนะครับ พูดง่ายคือเซลฟี่อ่ะเอารุ่นนี้ได้เลย ใครที่ชอบใส่ถ่ายเซลฟี่เนาะ รวมถึงการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก็ทำได้ดีด้วยนะครับ กล้องจะชัดมีการสั่นในตัว AI โหมดต่างๆนะครับทำให้ เหมาะสำหรับการถ่าย vlog ด้วยถ่ายเซลฟี่ต่างๆได้ดีนะครับ ส่วนกล้องหลังก็พอใช้ได้นะครับ ความละเอียดเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ultra wide 8 ล้าน macro 2 Eye Focus Night Mode ต่างๆ Stabilization ก็มีมาให้กันสั่นนะครับ vivo V 23 e 5G เนี่ยเปิด pre-order แล้วตั้งแต่ 23 ถึง 20 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ 12,999 บาท พร้อมกับฟรีของแถมนะครับ V Series Premium Gift แล้วก็ V 23 E Premium Gift นะครับ รวมกันเนี่ย3,000 บาทเนาะประมาณนั้นเดาๆเอา ก็ใครสนใจก็สามารถไปลองเล่นเครื่องจริงดูก่อนได้นะ หรือสั่งจองเป็นเจ้าของกันได้ รุ่นนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่เป็นพิเศษนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วง เย็นวันนี้นะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคนที่เราต่อไป และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมข่าวเช้ากันด้วยนะ ไปดูกันด้วยนะครับ